มีมวยแล้วมีมวยแล้ว มีมวยแล้วเล่นละ เล่นละ น่ะน่ะน่ะ สบายใจละ เออเล่นกันสนุกเลย สนุกเลยนะ นั่นนั่น <laughs> แมวน้อย รู้แล้วว่าตัวเองปลอดภัยอ่ะ รู้แล้วว่าปลอดภัยไม่เล่นของเล่นแล้วเล่นกันเองแล้ว <laughs> หยอกกันเองแล้ว กระโดดโลดเต้นแล้วลูก สายตาไม่มีอุปสรรค ใช่ไหมสายตาไม่มีอุปสรรค ให้รู้ว่าของกินอยู่ตรงไหน เล่นตรงไหนเล่นยังไงน่ะน่ะ หยอกล้อกัน <laughs> สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ดูดูดูโอ้ เบาๆนะลูกเบาๆนะ อืม เอ้ามีทรายแมวติดก้นหนูเหรอลูกทรายแมวติดก้นหนูเหรอ หืม เฮ้ย ไปไหนกันไปไหนกันต่อเล่นของเล่นต่อ นี่ของเล่นเยอะมากของเล่นเยอะมากๆเยอะมากๆเลยไหนมองเห็นหรือเปล่า เด็กน้อย กินอย่างเดียว หิวเมื่อไหร่ก็ได้กินหิวเมื่อไหร่ก็ได้กิน อืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกของเล่นเห็นไหม นี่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 เออ อ่าเล่นเล่นเออนี่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เยอะแยะเลยของเล่นเพียบ ของเล่นเพียบ อืม เห็นไหมเห็นไหม อ่าอ่า ทางนี้ทางนี้เออทางนี้ทางนี้ ทำยังกับเขามองเห็นน่ะ หรือว่าเขามองเห็นเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เอออ่ะอ่ะเคลียร์ไป อ่ะ เคลียร์ไป เห็นไหมนะ อ่า ส่วนคนนั้นไม่สนใจอะไรกินอย่างเดียว กินให้สะใจไปเลย กินให้สะใจไปเลยเนาะลูกเนาะ อืม เงี้ยเงี้ย อันเงี้ยเงี้ยเงี้ย อันนี้มือแม่ ไปละกินอิ่มไปนู่นแล้ว เล่นเล่นเล่นเออ เอ๊ะ โอ้โหท้องเป่งมาก เล่นมาเคลียร์มาเคลียร์มาเออเออ เออ เอ๊จำแม่นจำแม่นอันนี้อันใหญ่ไม่ต้องเล่นหรอกอันใหญ่ออกข้างนอกซะ เออเอาอันใหญ่ออกข้างนอกอันใหญ่พวกหนูไม่เล่นมันใหญ่เกิน อืม ชีวิตน้อยๆของแมวน้อย โชคชะตาที่ต้องมาอยู่ขอนแก่น เดินทางไกลเลยจากสุพรรณมาขอนแก่นไม่ใช่ใกล้ๆไหน เข้าห้องน้ำอีกแล้วไปเล่นไปเล่น เห็นไหมมีหมามาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยหมานอนอยู่ตรงหน้าบ้านเห็นไหม เห็นไหมลูก ไหนของเล่นหนูอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เขาเดินตามเสียงหรือเปล่านะ เดินตามเสียงหรือเปล่า อืมทางนี้ลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีลูกตรงนี้ไม่มี มีอยู่ทางนี้มีอยู่ทางนี้ของเล่นอยู่ทางนี้อ่าอยู่ทางนี้ คำคำคำหา คำหา อ่ะทางนี้ทางนี้อ่ะมาทางนี้นะอ่ะมาทางนี้นะอ่ะ อ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเห็นแล้ว อืมเห็นไหม อ่ะทางนี้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้ ได้ไหม <laughs> เออ ไหนอยู่ไหนไม่ใช่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เออไปตรงนั้นนั่นแหละนั่นแหละ เขี่ยออกมาเขี่ยออกมา ไปทางไหนล่ะลูกไปทางไหนอ่ะ อันนี้นี่ อ่ะ อ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก <laughs> สายตาไม่มีอุปสรรค <laughs> รู้ไปทางไหนด้วยนะรู้ สายตาไม่มีอุปสรรค หนูน้อยก็จะหาทางออกไปไหนไม่รู้น่ะ อืม ไปนอนพักผ่อนกันได้แล้วมั้งลูกไป ไม่ยอมหลับยอมนอนกันเนี่ยฮะ เล่นกันหยอกกันเสร็จแล้วก็มาเล่นของเล่นต่อ ไม่ยอมหลับยอมนอน <laughs> ไปไหนไปไหนไปไหนทางนี้ <laughs> ผิดทางแล้ว <laughs> ผิดทางแล้ว เดินมั่วแล้วเราอ่ะเอ้า เอ้าไม่ใช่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 อยู่ทางนู้นอยู่ทางนี้เออทางนี้เออเห็นยัง เออ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางโน้นแล้วไปทางโน้นแล้ว ทางนี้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 อ่าอ่าทางนี้ ทางนี้ ทางนี้อ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะ ไปไปนอนไปไปนอนกันได้แล้วไปไปไปนอนนะตัวเล็กจะนอนตรงนี้เหรอไม่เอาลูกไปนอนผ้าไปไปนอนตรงโน้นไป ไปไปนอนกันนะนอนกันนอนกันได้แล้วไป